Oh, that's green.
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ around the world เลยนะคะ วันนี้นะคะ คุณแม่ใหม่กำลังจะทำกับข้าวอีกแล้วนะคะ แต่ว่าไม่ได้มาบอกสูตรเพื่อนๆนะคะ เหมือนเดิมเนาะเออมาคุยแวะมาคุยอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคนคะวันนี้นะ วันที่ สิบสาม นะคะพฤษภาสองห้าหกสี่นะคะ วันนี้ก็เย็นแล้วนะคะ วันนี้ทั้งวันคุณแม่ไม่มีเวลาทำคลิปเลยนะคะ คุณแม่ก็เลยแบบว่า แวะมาทักทายเพื่อนๆตอนเย็นๆเนาะตอนเวลาที่คุณแม่ทำกับข้าวนะคะ คุณแม่เพิ่งอบเอ่
Obi-Wan Kenobi.
อ อะไรอะ
You like Obi-Wan Kenobi, yeah?
จริงๆจะทอดหมูกรอบอะค่ะเพื่อนๆเนาะจะทอดหมูกรอบแล้วทีนี้พอคุณแม่ใส่หมูเข้าไปนะคะ คือหมูจริงๆคุณแม่ต้มแล้วนะคะ แล้วคุณแม่ก็เอาออกจากตู้เย็นเนาะแล้วคุณแม่ก็เอาไปทอดเนาะแล้วน้ำมันมันกระเด็นนะคะ คุณแม่ก็เลยเอาไปอบนะคะ แล้วก็เพิ่งจะอบเสร็จนะคะ เพื่อนๆค่ะก็เลย เอ่อ ก็เลยจะได้แวะมาทักทายเพื่อนๆเนาะ นะคะ อบหมูกรอบก็คุณแม่เนี่ย อบเออไม่ใช่อบแบบว่าหมูเป็นเหมือนคล้ายๆสามชั้นนะคะ อบเสร็จอย่างนี้แล้วก็เดี๋ยวคุณแม่จะ
What?
ค่อยเอาไปทอดนะคะ มันจะได้แบบว่าน้ำมันไม่กระเด็นเนาะมันก็จะกรอบๆอะค่ะ เพื่อนๆเนาะค่ะ อันนี้ก็แบบว่า กำลังร้อนๆเลยนะคะ
Not the blue.
เดี๋ยวคุณแม่จะชิมดูเนาะ
I don't know where the left, eh?
อืม อืม
Maybe better than before, isn't it?
อืม
That looks stronger. Yeah? Better. Green. Green.
อืม มันจะเป็นแบบว่า
Up here, yeah?
ไม่ว่าคุณแม่ซื้อหมูมาวันก่อนใช่ไหมคะแบบ ชิ้นมันใหญ่เนาะแล้วคุณแม่ก็หั่นหั่นแล้วก็แม่ก็เอาที่เป็นเนื้อเนื้อเนี่ยไปทำก๋วยเตี๋ยวเนาะแล้วแม่ก็เอาหนังเก็บไว้นะคะ
Oh, dear.
ต้มหนังมันเก็บไว้นะคะแบบแบบหนังที่แบบมีเนื้อติดหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆแล้ววันนี้คุณแม่ก็เลยบอกว่า
No, look from there.
เออเอามาเนี่ยค่ะเอามาอบเอามาอบเนาะแล้วก็ค่อยไปทอดนะคะ อืม
Green one, no, that's not correct.
ร้อนนะคะ
Can you move that?
เพื่อนๆเป็นไงกันบ้างเนาะสบายดีกันไหมคะ
One, two, blue.
ก็คุณแม่ก็หวังว่าเพื่อนๆจะสบายดีเนาะ
One,
เมื่อวานนะคะ คุณแม่
green.
ลงคลิปตรวจโควิดไปเนาะเพราะว่า คุณแม่แบบมันมีอาการไอนิดนึงนะคะก็เกิดอาการแบบวิตกจริตเนาะวิตกจริตก็เลยแบบว่า รีบตรวจโควิดนะคะ อืม
Oh.
อร่อยค่ะ
Yellow.
ก็ผลนะคะ ก็ตามที่โชว์ไปแล้วในคลิปเนาะก็คือคุณแม่ก็ไม่ได้ติดโควิดนะคะ ก็แฮร์รี่เขาก็ไปเรียนตามปกติเนาะ แล้วก็ เดี๋ยววันเนี้ย คุณแม่จะคุณแม่อบหมูเสร็จแล้วใช่ไหมคะคุณแม่จะพาเพื่อนๆไปดูพืชผักสวนครัวของคุณแม่นะคะ มีความภูมิใจเนาะอยากนำเสนอนะคะ พาไปดูแป๊บเดียวเนาะอืม ไม่ได้ใช้แบบเวลานานนะคะ เดี๋ยวคุณแม่พาไปดูเนาะเพราะว่า วันก่อนที่คุณแม่ให้ดูไปนะคะไอ อะไรนะ ไอ เออมันจะมีบางอย่างอะที่มันยังไม่งอกเนาะแต่ทีเนี้ยพอวันเนี้ยคุณแม่ออกไปดูนะคะ มันก็จะมีบางอย่างที่แบบว่ามันงอกมาใหม่เนาะก็เลยแบบว่า ก็เลยอยากจะภูมิใจนำเสนอนะคะ <laughs> วันนี้อากาศครึมๆนะคะเพื่อนๆค่ะ อากาศครึมๆแล้วก็เออ ไม่มีแดดเลยมีแดดตอนช่วงเช้านิดนึงนะคะเพื่อนๆค่ะ ที่แดดช่วงเช้านิดนึงก็ตอนนี้เวลากี่โมงแล้วเดี๋ยวคุณแม่ดูก่อน โอ้หกโมงห้านาทีนะคะ ที่นี่นะคะ อังกฤษตอนนี้ก็ อ่าเขาเรียกไงปกติถ้ามันมีแดดเนี่ยพระอาทิตย์ตกจะประมาณประมาณประมาณสามทุ่มอะค่ะสามทุ่มกว่าเนาะค่ะ ก็ เดี๋ยวนี้นะคะ คุณแม่ให้ดูเนาะเพื่อนๆค่ะ วันก่อนที่คุณแม่โชว์ผักชีเนาะผักชีมัน มันมันยังไม่เท่าไหร่เนาะแต่ว่าวันนี้เนี่ยค่ะ มันขึ้นได้มาแบบประมาณเนี้ยค่ะเพื่อนๆอ๋อภูมิใจนำเสนอนะคะ แต่ว่า ไอโหระพาน่ะ ปกติอะมันขึ้นมันขึ้นก่อนผักชีอีกนะคะเพื่อนๆ แต่ว่ามันโตช้าเนาะมันโตช้ากว่าผักชีนะคะ มันก็ยังเป็นแบบว่าสภาพอย่างนี้อยู่นะคะ โอ้ กินไอหนังหมูแล้วมันติดฟันคุณแม่นะคะเพื่อนๆ คุณแม่เลยจะไม่กล้ายิ้มนะคะ <laughs> ค่ะ แล้วก็จ้าลูก โอ้หนูมาหนูมาดูมะเขือเทศไหม ลูกชายกำลังตามมาเมื่อกี้เขาบิวไออะไรนะ marble ค่ะ marble กับคุณพ่อเขาอยู่ห้อง conservatory room นะคะ แล้วก็เพิ่งเสร็จ
Open the door, Mommy.
โอ้โห หนู หนูใส่ชุด หนูใส่เสื้อคุณแม่เหรอคะ หนูระวังโดนมะเขือเทศปะปานะครับลูก ระวังนะ be careful be careful
Feel myself.
no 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 ค่ะ เดี๋ยวคุณแม่จะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งครับลูก เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนี่มะเขือเทศของคุณพ่อแฮร์รี่เขานะคะ มะเขือเทศเขาสามต้นเพื่อนๆเห็นไหมนอเดี๋ยวนะคะ อู้หนูไอจังเลยลูก
Mm. Mm. Oh.
นี่คุณแม่จะโชว์มะเขือเทศให้ท่านผู้ชมดูอะค่ะ
Mm.
นะคะมะเขือเทศเนาะคุณแม่จะเอียงเอียงกล้องนะคะเพื่อนๆค่ะ อืม
This is like
หนูหนูอย่าเขย่าอย่าเขย่าอย่างนั้นครับลูก
trap. There's a bee.
อืม
There's a little bee in here.
จ้ะ
I'm gonna get out.
แล้วก็สตรอเบอรี่จ้าหนูระวังนะคะลูก be careful หนูเสื้อมามีมันยาว เอ่ออันนี้นะคะ ขอโทษด้วยนะคะ เพื่อนๆค่ะทุลักทุเลหน่อยเนาะค่ะ เพราะว่าแฮร์รี่เขาออกมาหาคุณแม่นะคะ เอ่ออันนี้สตรอเบอรี่นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็เริ่มโตแล้วนะคะสตรอเบอรี่ของหนูใช่ไหมหนูดูสิลูกหนู take care สตรอเบอรี่หนูไหมคะลูก
Yeah, they're not gonna die.
อืม อืม
What is
อันนี้ก็ผักชีแต่เพื่อนๆค่ะ คุณแม่จะบอกว่า ไอกะเพรานะคะ เงียบกริบเลยนะคะ เงียบกริบมากๆเลย <laughs> ก็คือ ไม่มีสัญญาณใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ ว่ามันจะงอก
A yo-yo?
นะคะ <laughs> หนูหนูหนูอืม หนูไม่เอาไม่ดึงอันนี้ค่ะลูกค่ะ อ่ะหนูเอาออกไปข้างนอกไหมคะ เพราะว่ามันเป็นมันเป็นเส้นยาวๆ หนูต้องการ space นะลูก เออ ออกไปดึงข้างนอกเนาะลูกเนาะ Be careful หนูถอดเสื้อมามีออกไหมคะ แล้วก็ อันนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ อันนี้ผักชีลาวค่ะ อันเนี้ยวันก่อนที่คุณแม่ถ่ายคลิปให้ดูเนี่ย คือมันยังไม่ขึ้น แต่วันนี้มันขึ้นมาแล้วนะคะ ก็เนี่ยแหละค่ะ อันนี้ที่เป็นสิ่งใหม่ที่อยากจะโชว์เนาะ ก็คือผักชีลาวเนาะ คือคุณแม่เนี่ยไม่ได้ปลูกอะไรที่มันเป็นเขาเรียกอะไร คนอื่นเขาอาจจะปลูกอะไรที่มันแบบว่ามันน่าตื่นเต้นเนาะ แต่คุณแม่เนี่ยคือปลูกผักง่ายๆขึ้นเนี่ยคุณแม่ก็ตื่นเต้นแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ แค่ผักชีอะไรอย่างเงี้ย <laughs> คุณแม่ก็แบบว่า ตื่นเต้นแล้วเนาะ ค่ะ ก็อุคลิปจะยาวแล้วนะเพื่อนๆค่ะเจ็ดนาทีแล้ว ก็วันนี้ก็มาโชว์แค่นี้แหละค่ะเพื่อนๆเนาะมาทักทายนะคะ ทักทายสั้นๆ ก็คุณแม่ก็หวังว่าเพื่อนๆจะสบายดีกันทุกคนนะคะ ยังไงก็ take care ดูแลสุขภาพนะคะเพื่อนๆค่ะ ถ้าชอบคลิปคุณแม่นะคะ ก็กดไลค์กดแชร์นะ คอมเมนต์ subscribe เป็นกำลังใจให้คุณแม่ด้วยนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะสำหรับวันนี้คุณแม่ขอตัวลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ